สิ่งที่เราจะมาสรุปกันในวันนี้นะคะก็คือสูตรการหาปริพันธ์ทั้ง5สูตรนะคะนักเรียน เริ่มจาก สูตรที่1จำได้ไหมคะปริพันธ์ของ k เทียบกับ x เท่ากับ kx บวก c เมื่อ k และ c เป็นค่าคงตัวใดๆนะคะหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือปริพันธ์ของค่าคงตัวใดๆจะได้ค่าคงตัวตัวนั้นบวกกับตัวแปร x คูณอยู่กับตัวแปร x นะคะ สูตรที่2ถ้า n ไม่เท่ากับ1แล้วปริพันธ์ของ x กำลัง n เทียบกับ x จะมีค่าเท่ากับ x กำลัง n บวก1หารด้วย n บวก1บวกด้วย c ค่ะเมื่อ c เป็นค่าคงตัวใดๆนะคะสูตรนี้เราก็ใช้กันบ่อยในการแก้โจทย์ปัญหาต่างๆสำหรับที่เราทำกันในวันนี้นะคะ ต่อไปสูตรที่3ค่ะปริพันธ์ของ kfx เทียบกับ x จะมีค่าเท่ากับ k คูณด้วยปริพันธ์ของ fx เทียบกับ x เมื่อ k เป็นค่าคงตัวและ fx จะต้องมีปริพันธ์นะคะ นั่นก็คือสูตรนี้บอกว่าถ้ามีค่าคงตัวคูณอยู่กับฟังก์ชันเราสามารถดึงค่าคงตัวออกมาก่อนได้แล้วค่อยหาปริพันธ์ของ fx นะคะ แต่อย่าลืมว่า fx จะต้องหาปริพันธ์ได้แค่นั้นเอง ต่อไปสูตรที่4ปริพันธ์ของ fx บวก gx เทียบกับ x จะมีค่าเท่ากับปริพันธ์ของ fx บวกด้วยปริพันธ์ของ gx นะคะนั่นก็คือเราสามารถกระจายหาปริพันธ์ของแต่ละฟังก์ชันได้แล้วค่อยนำมาบวกกันทีหลังนะคะ แต่มีข้อแม้ว่า fx และ gx จะต้องหาปริพันธ์ได้นั่นเอง สูตรที่5ก็ทำนองเดียวกันค่ะนักเรียนคล้ายกับสูตรที่4เพียงแต่จากผลบวกของฟังก์ชันเปลี่ยนเป็นผลต่างของฟังก์ชันแค่นั้นเองนะคะนั่นก็คือปริพันธ์ของ fx ลบ gx เทียบกับ x จะมีค่าเท่ากับปริพันธ์ของ fx ลบด้วยปริพันธ์ของ gx เทียบกับ x นะคะเมื่อ fx และ gx หาปริพันธ์ได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนสามารถนำสูตรทั้ง5ไปใช้ในการหาปริพันธ์และแก้โจทย์ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับปริพันธ์ได้แล้วนะคะ ในคาบนี้ขอให้นักเรียนอย่าลืมดาวน์โหลดใบงานที่10ขึ้นมาทำแล้วก็ส่งไฟล์ให้ครูตรวจด้วยนะคะแล้วเจอกันคาบหน้าค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ